เล่นไปเยอะแล้วนะครับ มันเป็นเครื่องดิจิมอนที่มันดูกิ๊กก๊อกเปราะบางซะเหลือเกิน ระวังด้วยนะฮะ อย่าทำให้มันหายนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ DigimonChronicleThailand กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้นะครับ ผมก็ได้มีนวัตกรรมใหม่ของ Digital Monster มารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันเช่นเคยนะครับ ของที่เราจะมารีวิวในวันนี้นั่นก็คือ นี่ Vital Bracelet Digital Monster นั่นเองครับ ด้วยความที่ว่าเจ้าตัว VB เนี่ยมันมีการเล่นที่เหมือนกันนะครับทั้ง 3 สีเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวให้ชมทั้งหมด 2 สีด้วยกัน ซึ่งได้แก่เวอร์ชัน Black นะครับแล้วก็ Special Version นั่นเองนะครับผมซึ่งทั้ง 2 ตัวนี้นะครับมีความแตกต่างอะไรกันยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ฟ้าบ มาแล้วนะครับ เราก็มาถึงสำหรับเจ้าตัว VB Version Black กันแล้วนะครับผมซึ่งข้างหน้ากล่องนะครับเราก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นกล่องสีดำเนาะมาพร้อมกับเจ้าตัว VB สีดำนั่นเองนะครับผม ซึ่งด้านบนกล่องนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าในตัวกล่องนี้นะครับเป็นเวอร์ชันธรรมดานะครับผมเป็นตัวขายปกติทั่วไปนะครับสิ่งที่ได้มานะครับก็จะได้แก่ Dream Card นะครับที่เป็น Impulsity นั่นเองนะครับรวมถึงเจ้าตัว VB ที่เป็นสายสีดำนะครับแล้วก็ VS Memory นั่นเองนะครับด้านข้างนะครับเป็นฟีเจอร์หลักๆของเจ้าตัว VB ตัวนี้นะครับซึ่งณตอนนี้ทุกคนจะเห็นได้ว่าผมแกะเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งฟีเจอร์หลักๆของเจ้าตัว VB นี้นะครับจะมีทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันนะครับผมก็ได้แก่ Pulse Link นะครับ Touch Link App Lock Link นั่นเองนะครับผมด้านนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว VB สีดำนะครับเสียบกับ Dream Card Impulsity นั่นเองนะครับผม โอเคด้วยความที่ว่าผมแกะแล้วนะครับผมก็จะเปิดให้ทุกคนได้ชมพร้อมกันเลยนะครับ เปิดมาฟ้าบแกะกล่องออกมานะครับสิ่งที่เราจะเจอก็คือปติกโง่ๆ <laughs> คือปติกโง่ๆอันนึงเลยอะนะครับผมแล้วก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นตัว Impulsity นะครับ Dream Card Impulsity ตัวเครื่องแล้วก็ VS Dream Card นะครับผมข้างหลังนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวสายเคเบิลชาร์จนะครับตัวหัวของสายเคเบิลเนี่ยจะเป็นตัว Micro USB นะครับผมรู้สึกว่าเขาจะห้ามใช้ตัวสายชาร์จแบบชาร์จไวเนาะโอเคนี่หน้าตาของ Impulsity นะฮะด้านหลังนะครับโอ้สวยมากนะครับผม ลักษณะเหมือนกับซิมอะตรงนี้ นะครับก็จะเห็นได้ว่าเป็น VS Dream Card เนาะซึ่งตรงนี้นะครับ1กล่องต่อ1ใบนะครับห้ามหายนะครับผมระวังด้วยนะฮะอย่าทำให้มันหายนะครับผมไม่งั้นคุณจะไปสู้กับคนอื่นไม่ได้นะครับมาเปิดกล่องสีดำขึ้นมางัดครับโอเคครับผมเจ้าตัว VB นะครับผมติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนจะเห็นได้ว่ามันมีร่องรอยการติดฟิล์มอยู่นะ เรามาดูลักษณะตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะครับตัวเครื่องนะครับมาพร้อมกับสายที่แบบสายซิลิโคนปกติทั่วไปนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ช่องตรงนี้มันเล็กไปหน่อยดูจากข้อมือผมอะ ดูจากข้อมือผมสามารถรัดมันได้แค่กี่ช่องเอง ประมาณ 3 ช่องนะครับ ติดได้แหละ แบบสบายๆ ไม่ต้องรัดแน่นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้มันไม่ทำงานนะครับผม โอเค เริ่มมาก็จะเป็น หน้าตานะครับของเจ้าตัว VB นั่นเองนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นปุ่ม 2 ปุ่มเนาะ2ปุ่มนี้นะครับ มันจะระนาบไปกับเครื่องเลยนะ ตัวปุ่มนะครับ ปุ่มก็จะเป็นปุ่มเลื่อนแบบคำสั่งต่างๆ แล้วก็ตรงกลางเป็นตัวชาร์จนะครับ หัวชาร์จแบบ Micro USB นะครับ พร้อมกับจุกยางนะครับ ปุ่มอันล่างนะครับ ก็จะเป็นปุ่มตกลงนะครับผม ปุ่มตกลงบวกกับปุ่ม cancel นะครับ เวลากดค้างนะครับผม ด้านข้างนะครับก็จะเป็นช่องใส่ DIM card นะครับ มาพร้อมกับพลาสติกก็อย่าทำมันหายนะฮะทุกคน ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นลำโพงเนาะแล้วก็เซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ที่ไว้วัดการเต้นของหัวใจนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิด ซึ่งสวิตช์เนี่ยมันก็สวิตช์มันไม่ได้ใหญ่ครับ สวิตช์มันเล็กนิดเดียวเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดเจ้าตัว VB กันเลยดีกว่านะครับ อ๋อ ก็จะเป็นสัญลักษณ์อัตราการเต้นหัวใจเนาะ แล้วก็ Digital Monster นะครับ ตรงนี้นะครับเราต้องมาเซตค่าเวลาก่อนนะครับผมว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับ เริ่มจากวันที่ก่อนเนาะ เรียบร้อย เซตเวลา ขอเวลาสักครู่นะครับ นะ กดตกลงปั๊บ กดโอเคปั๊บ ทีนี้ จะถึงขั้นตอนเสียบ DIM card นะครับ ให้เราเอา DIM card เจ้า Impulsity นี่แหละ เสียบลงไปนะครับผม วิธีดึงนะครับก็ ปลดตรงนี้นะครับ มันก็จะดึงง่ายแหละแป๊บเดียวเองนะครับดึงเจ้าตัวที่กั้น DIM card นี้ออกมานะครับ แล้วก็ เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนน่าจะลุ้นมากนะครับว่า มันจะขึ้น fail หรือเปล่านะครับผม เพราะว่าหลายๆคนก็จะขึ้น fail ในขั้นตอนแรกนะครับ เป็นขั้นตอนการเปิดเครื่องนั่นเอง ใครขึ้น fail ในขั้นตอนแรกก็ลองแบบเสียบ DIM บ่อยๆดูแล้วกันนะครับว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะครับผมจังหวะเสร็จแล้วนะครับ DIM card accept นะครับ เราก็ทำการดึง DIM card ออกนะครับผม แล้วก็ set your vital นะครับ เอานิ้วแตะก็ได้นะ แตะตรงด้านหลังนะครับ โอเค ดิจิทามะเริ่มแตกแล้วนะครับ แล้วก็ เรียบร้อยครับผม complete นะครับ set vital เรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้น้องก็นอนเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะ <laughs> เอาละครับ ซึ่งดิจิมอนนะครับ ก็จะมีเวลานอนทั้งหมด 3 เวลาด้วยกันนะครับ นั่นก็ได้แก่ 2 ทุ่มถึง 8 โมงเช้า ช่วง 3 ทุ่มถึง 9 โมงเช้า แล้วก็ 4 ทุ่มถึง 10 โมงเช้านั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาดูในส่วนของ หมวดแต่ละหมวดหรือเมนูแต่ละเมนูในตัว VB นี้กันบ้างนะครับผมอันดับแรกมาที่หน้าจอเลยนะครับในส่วนของหน้าจอนะครับเราจะเห็นได้ว่ามันมีประมาณนี้นะครับก็จะได้แก่แบตเตอรี่นะครับเวลาค่า vital แล้วก็ก้าวเดินนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นน้องเนาะเป็นดิจิมอนที่เราเลี้ยงอยู่นั่นเองนะครับซึ่งณตอนนี้ผมเลี้ยงเจ้าโดกิมอนอยู่นะครับเมนูถัดมานะครับจะเป็นพารามิเตอร์นะครับพอเข้ามาที่หน้าพารามิเตอร์นะครับค่าแรกนะครับก็ได้แก่ค่า vital นั่นเองนะครับผมค่า vital นี้มันจะขึ้นอยู่กับอะไรนะครับอันดับแรกเลยขึ้นอยู่กับเราว่าเราใส่ VB ตลอดเวลาหรือเปล่านะครับอันดับที่2ก็คือได้จากการต่อสู้นั่นเองนะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจนะครับผมซึ่งอัตราการเต้นของหัวใจนี้เราสามารถกด2ปุ่มนี้เพื่อทำการรีเซ็ตเจ้าตัวเซ็นเซอร์การเต้นของหัวใจได้นะครับ มันจะขึ้น waiting นะครับแล้วก็เอานิ้วแตะนะครับผม Complete แล้วนะครับผม นี่ก็จะเป็นการรีเซ็ตเจ้าตัวเซ็นเซอร์อัตราการเต้นของหัวใจเนาะซึ่งใครที่กำลังกังวลนะครับว่าตัวเซ็นเซอร์นี้ทำงานหรือไม่ทำงานนะครับสามารถเข้ามาที่เมนูนี้แล้วก็ทำการกดรีเซ็ตได้นะครับผมเพื่อที่จะทดสอบการทำงานของเจ้าตัวเซ็นเซอร์การเต้นของหัวใจนั่นเองนะครับผม มาที่เมนูต่อไปนะครับก็คือจำนวนก้าวนะครับจำนวนก้าวนี่ครับก็ขึ้นอยู่กับจำนวนที่เราเดินนั่นเองครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการทำงานของเจ้าตัวการเดินเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับ Digivice นั่นเองนะครับผม เพราะว่าดูจากการที่ผมเขย่าเนี่ย เห็นไหม ว่าจำนวนก้าวมันเลื่อนนะครับซึ่งเจ้าตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันก็ทำงานนะครับผมทำงานตามจำนวนการเขย่าของตัวเครื่องนั่นเองนะครับนี่เป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆนะครับของเจ้าตัว VB นะครับที่มันไม่ได้อิงมาจากการเดินจริงๆของเรานั่นเองนะครับมาอีกเมนูหนึ่งครับในหน้าเดียวกันก็คือ back กลับไปที่หน้าจอหลักนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเมนู Digimon นั่นเองนะครับผมกดเข้าไปปั๊บในหน้าเมนูของ Digimon นะครับก็จะบอก status ของ Digimon ทั้งหมดนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็จะบอกว่าชื่ออะไรโดกิมอนนะครับแล้วก็เป็นประเภทอะไรแล้วก็เลี้ยงมาทั้งหมดกี่วันแล้วนะครับผม ต่อมา ก็จะเป็นค่า DP HP แล้วก็ AP นะครับซึ่งได้แก่ Digimon Point Hit Point แล้วก็ Attack Point นั่นเองนะครับซึ่งณตอนนี้นะครับผมยังเป็นตัว Baby อยู่เนาะก็ยังไม่มี Digimon Point Hit Point แล้วก็ Attack Point นั่นเองนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นอัตราการชนะนะครับที่เราสู้กันมานั่นเองนะครับก็จะอิงมาจากเจ้าตัว Digital Monster เลยนะครับก็จะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็เราสู้มาทั้งหมดกี่ครั้งแล้วแล้วก็ชนะไปทั้งหมดกี่ครั้งแล้วนะครับมันจะคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เรานะครับผม trophy นะครับ trophy นี้ก็จะเป็น trophy ที่เราทำจาก mission ต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งในขณะที่เรายังเป็น Baby 1หรือ Baby 2เนี่ยเราไม่สามารถเล่นในโหมดของ Training ได้นะครับผมซึ่ง trophy นะตรงนี้ผมก็ยังไม่มีให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเมนู back กลับเหมือนเดิมนะครับผม เวลาการเปลี่ยนร่างนะครับจากทารก 1 ไปทารก 2 นะครับเราจะใช้เวลา 1 ชั่วโมง แล้วก็จากทารก 2 เนี่ยไปร่างเจริญวัยเราใช้เวลา 3 ชั่วโมงนะครับและจากร่างเจริญวัยไปโตเต็มวัยเนี่ยเราใช้เวลา 16 ชั่วโมง จากโตเต็มวัยไปร่างสมบูรณ์ใช้เวลา 24 ชั่วโมง แล้วก็จากร่างสมบูรณ์ไปร่างสุดยอด ใช้เวลาทั้งหมด 24 ชั่วโมงเช่นกันนะครับผมมาที่เมนูถัดไปนะครับเมนู training นั่นเองนะครับผมซึ่งณตอนนี้ผมยังเข้าไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะเอาเจ้าตัวเครื่องสีเขียวมาให้ทุกคนได้ชมกันก่อนนะครับ เอาครับอย่างที่ทุกคนรู้กันไปนะครับว่าผมเปิดเจ้าตัว VB Version Special กันไปแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงนู้นเนี่ยช่วงที่มันออกมาแรกๆเลยนะครับวันที่ 15 มีนาคมนะครับแล้วก็เป็นล็อต Dim Toy ด้วยนะครับแกะออกมาแล้วเรียบร้อยเล่นไปเยอะแล้วนะครับเปิดมานะครับสิ่งที่ทุกคนจะได้นะครับก็มี Dim Card 2ใบชัดเจนนะครับก็ได้แก่ Ancient Warrior ที่เป็นหน้าตาของ XVmon เนาะแล้วก็ Impulsity นั่นเองนะครับสำหรับเวอร์ชัน Special จะมีมาให้ทั้งหมด2 Dim Card ด้วยกันนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับใส่เคเบิลชาร์จนะครับ Micro USB เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับเจ้าตัวเวอร์ชัน Black เลยนะครับผมเปิดมาปั๊บก็จะเป็น Dim Card นะครับ Impulsity เนาะด้านหลังเหมือนเดิมไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ Dim Card Ancient Warrior นั่นเองนะครับส่วนนี้เหมือนเดิมครับอย่าทำหายนะครับตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องอย่างที่ทุกคนรู้ดีนะครับว่าผมแกะเล่นกันไปแล้วนะครับผมติดฟิล์มอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะอย่างที่เราเห็นนะครับเจ้าตัว VB เนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับเวอร์ชัน Black เลยนะครับผมเพียงแต่ว่าตัวสายเนี่ยจะเป็นสีเหลืองมะนาวหรือว่าสีเขียวมะนาวข้างๆเครื่องนะครับก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวสายเลยนะครับ เปิดเครื่องมาเราจะเห็นว่าเป็นเฟรมดามอนเนาะ ก็ในส่วนของ training นะครับเราก็จะเห็นได้ว่า พอเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะแบ่งเป็น normal mission นั่นเองนะครับผม normal mission นี้ก็จะเป็น mission ประจำวันนะครับซึ่งณตอนนี้ผมทำ mission ประจำวันจบแล้วนะครับสำหรับเป้าหมายของ mission ในวันนี้นะครับที่ผมต้องทำก็คือ การที่ทำให้ Vital เนี่ยขึ้นไปที่ 800 นั่นเองครับซึ่งณตอนนี้ผมทำผ่านไปแล้วนะก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อมาในส่วนของ Hard Mission เนี่ยก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 4 กิจกรรมที่เราต้องทำนะครับก็ได้แก่ Sit Up นะครับ Squat Dash แล้วก็ Shadow Punch นั่นเองนะครับผม เหนื่อย ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Special Mission นั่นเองนะครับ Special Mission นี้นะครับก็จะได้มาจากแอปนั่นเองนะครับ นั่นก็คือแอป Vital Bracelet Lab นั่นเองนะครับผม ในส่วนของ Special Mission นะครับก็จะมีเดิน 6,900 ภายใน 60 นาที แล้วก็ทำให้ Vital 360 ภายใน 60 นาที สู้ 10 ครั้งภายใน 60 นาที สู้ชนะ 6 ครั้งภายใน 60 นาทีเอาละครับนั่นก็คือ Special Mission ทั้งหมดนะครับที่เราทำได้ณปัจจุบันนี้นะครับผม ซึ่งในอนาคตเนี่ยไม่รู้ว่า Special Mission เนี่ยจะมีการอัปเดตอะไรอีกหรือเปล่านะครับผม โอเค ต่อมานะครับ ก็มาที่ในส่วนของ Adventure Mission นั่นเอง Adventure Mission นะครับ เปรียบง่ายๆเหมือนกับ Digivice นั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าเจ้า Adventure Mission เนี่ย มันจะมี step แต่ละ step ของมันอยู่ครับ ซึ่ง พอกดเข้าไปใน Adventure Mission เนี่ย เราก็จะมี stage ทั้งหมด 15 stage ด้วยกันนะครับณตอนนี้ผมถึง stage ที่ 12 แล้วนะครับ ซึ่งในแต่ละ stage นะครับ ก็จะมีจำนวนก้าวที่แตกต่างกันออกไปนะครับ พอเราเดินก้าวครบกำหนดในแต่ละ stage แล้วนี่นะครับผม มันก็จะเจอกับบอสของแต่ละ stage นะครับ แล้วก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าแต่ละ stage เนี่ยมันจะเป็นดิจิมอนที่อยู่ใน Dream Card ของ Dream Card นั้นๆนะครับผมมันไม่สามารถไปเจอกับดิจิมอนใน Dream Card อื่นๆได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากนะครับ โอเค ต่อมานะครับมาที่เมนูที่เป็นหลอดไฟนี้นะครับ เมนูนี้นะครับไม่ใช่การเปิดปิดหน้าจอแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นเมนูที่ใช้สำหรับการ backup ดิจิมอนนั่นเองนะครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับที่ผมมีดิจิมอนที่อยู่ใน backup นะครับ โดกิมอนนั่นเองนะครับผม ซึ่งดิจิมอนใน VB นี้นะครับ เราสามารถเลี้ยงดิจิมอนได้แค่ 2 ตัวเท่านั้นนะครับ โดยที่ 1 ตัวนะครับจะอยู่ที่หน้าจอหลักนะครับ และอีก 1 ตัวจะอยู่ที่ backup นั่นเองนะครับ เราจะสามารถเลี้ยงได้แค่ 2 ตัวเท่านั้นนะครับ โดยการที่เราสามารถสลับสับเปลี่ยนดิจิมอนที่อยู่ใน backup กับดิจิมอนที่อยู่หน้าจอหลักได้นะครับ ต่อมานะครับเป็นเมนูแอปนะครับ เมนูแอปนี้เราสามารถเชื่อมต่อกับ Vital Bracelet Lab ในมือถือได้นะครับ ต่อมานะครับเป็นเมนู Option นะครับหรือ Setting นั่นเองนะครับผมจะเป็นรูปฟันเฟืองนะพอกดเข้าไปนะครับปั๊บเราก็จะเจอกับหน้าจอที่เป็นรูปของเวลานะครับ ตรงนี้เราสามารถ Setting เวลาได้นะครับผมเมนูถัดมานะครับก็จะเป็นเมนูทีมนั่นเองนะครับ ทีมที่เราใช้ได้นะครับจะมีทั้งหมดอยู่ 4 ทีมด้วยกัน โดยทีมที่ 4 นะครับก็จะเป็นทีมที่ประจำอยู่ใน Dream Card นั้นๆนะครับผมเมนูถัดมานะครับเป็นเมนูความสว่างของหน้าจอนะครับ ซึ่งความสว่างของหน้าจอนี้มีทั้งหมดแค่ 5 ระดับเท่านั้นนะครับ เมนูถัดมาในหมวด Setting นะครับก็จะเป็นเมนูเปิดปิดเสียงนั่นเองครับ ซึ่งเราไม่สามารถเพิ่มลดเสียงได้ครับ ต่อมานะครับเป็นเมนู Reset นะครับ ซึ่งเมนู Reset นี้มันจะ Reset เครื่อง VB ของคุณนะครับ ให้กลับกลายเป็นค่าเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่เปิดเครื่องมานั่นเองครับ หมดแล้วครับผมสำหรับเจ้าตัวเมนูทั้งหมดนะครับของเจ้าตัว VB นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปเจ้าตัว VB นี้พร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ฟ้าบมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาละครับ สรุปต่อจากนี้นะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะครับ ใครที่มีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างนี้เลยนะครับผม โดยรวมแล้วเนี่ย ส่วนตัวผมรู้สึกสนุกกับการที่ได้เล่นเจ้าตัว VB นี้นะครับ อันดับแรกเลยมันเหมือนกับเจ้าตัว V เพชรที่กลายมาเป็นในรูปแบบของนาฬิกานะครับผมสามารถใส่มันออกไปไหนมาไหนก็ได้ แล้วก็สามารถเลี้ยงดิจิมอนไปด้วยได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งเราไม่จำเป็นต้องมาคอยประคบประหงม ต้องคอยมาให้ข้าวให้น้ำให้อาหารมัน หรือว่าเราต้องคอยมาเช็ดอุนจิมันตลอดเวลานะครับ มันไม่ต้องทำอย่างนั้นแล้ว มันใช้ อัตราการเต้นของหัวใจเรานะครับที่มีผลต่อการพัฒนาร่างเจ้าตัวดิจิมอนนี้นะครับค่าอะไรบ้างที่มีผลต่อการพัฒนาเจ้าตัวดิจิมอนนะครับอันดับแรกคือค่า Vital อันดับที่ 2 คือ Win Rate นั่นเองนะครับคือค่าอัตราการชนะของเรานั่นเอง อันดับที่ 3 ก็คือการต่อสู้ที่เราต่อสู้มันผ่านมาเราต่อสู้มากี่ครั้ง เราชนะไปทั้งหมดเท่าไหร่นั่นเองนะครับจำนวน 9 ไม่ได้มีผลต่อตัวดิจิมอนขนาดนั้น มีผลแค่ Adventure Mission ที่เราต้องทำการเดินเพื่อที่จะต่อสู้กับบอสที่อยู่ในปลายทางของ stage นั้นๆนั่นเองนะครับผม โดยรวมแล้วผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างที่จะสนุกในการเล่นกับมัน ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่สามารถกันน้ำได้ ถึงแม้ว่ามันอาจจะดูเปราะบาง ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงกับความสามารถที่มันควรจะเป็น แต่ผมก็ยังรู้สึกว่าผมยังสนุกและรู้สึกอยากจะเลี้ยงมันต่อๆไปนะครับผมในการรีวิวครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะดูรวดเร็วไปหน่อยเนาะแล้วก็อาจจะดูแบบมันไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากๆ แต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำรีวิวต่อๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นรีวิวของตัวแอปก็ดี รวมถึงนี่เราจะทำการเลี้ยงเจ้า2ตัวนี้อย่างแน่นอนนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนร่างให้มันเป็นโอเมกามอนนั่นเองนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมกลับรู้สึกว่าผมชอบบริสเกรมอนแล้วก็เชสการูลูมอนมากกว่านะครับมากกว่าโอเมกามอนที่มันควรจะเป็นนะผมชอบมันมากกว่านะครับและก็ที่สำคัญที่ผมสั่งมานี้นะครับเป็นล็อตญี่ปุ่นนะครับยกเว้นแต่เจ้าตัว VB ที่เป็นสีเขียวมะนาวนี้นะครับเป็นล็อต Dream Toy นะครับผมที่เหลือเป็นล็อตญี่ปุ่นว่าจะเป็นเวอร์ชัน Black หรือเวอร์ชัน White นะแล้วก็สิ่งที่ได้มานะครับก็คือนี่นะครับเป็น Digimon Start Guide นะครับผมที่ได้มาก็จะเป็น Dream Card Black Raw รวมถึงการ์ด Digimon Card Game นะครับ Pulsemon เองนะครับสิ่งที่ได้มาจากญี่ปุ่นคือมันดีงามมากนะครับแต่สำหรับของไทยนะครับของ Dream Toy ของล็อตไทยเลยนะ ได้แค่ Dream Card Black Raw เฉยๆนะครับก็ใครที่สั่งไทยก็ขอแสดงความเสียใจด้วยที่คุณจะไม่ได้ Digimon Start Guide นี้ไปนะครับ แล้วก็รวมถึงเจ้าการ์ด Pulsemon นี้ด้วยนะจ๊ะโดยรวมประมาณนี้นะครับผมสำหรับคนที่มาบอกว่ามันเป็นเครื่องดิจิมอนที่มันดูกิ๊กก๊อกก้องแก๊งเปราะบางซะเหลือเกินโดนรอยขีดข่วนนิดหน่อยจอก็เป็นรอยแล้วหรือว่าโดนอะไรขีดข่วนนิดหน่อยสายก็พังแล้วนะครับผมไม่เถียงพวกคุณเลยครับมันเป็นเรื่องจริงครับมันเปราะบางอย่างนั้นจริงๆครับแต่ยังไง เราควรที่จะรักษาและก็ดูแลมันให้ดีๆนะครับอย่าไปโดนแอลกอฮอล์พยายามอย่าโดนน้ำและเวลารักษามันเนี่ยคือเอาผ้าหมาดๆเลยนะผ้าแบบชุบน้ำหมาดๆเช็ดรอบๆเครื่องนะครับเพื่อที่เป็นการดูแลแล้วก็รักษามันให้มันอยู่กับเราไปนานๆนะครับผมส่วนในการรีวิวครั้งหน้าเราจะมารีวิวในส่วนของแอปและการลิงก์เอาตัว VB กับตัวแอปกันนะครับในแอปมีอะไรน่าสนใจบ้างเราไปชมกันในรีวิวครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมแอดฮิโรชิก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ